มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบ cool ๆผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์ cool ๆของเราคืออะไรเป็นครับเป็น หุ้นสเปคแรงรักโลกนะครับ หุ้น Green นะครับ หรือบริษัท Green Resource Public Company Limited นะครับไปดูความน่าสนใจของเขากันได้เลยนะครับ โดยหุ้น Green นะครับเป็นบริษัท และบริษัทย่อยดำเนินกิจการในประเทศไทยและดำเนินธุรกิจหลักในการพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ธุรกิจพลังงานทางเลือกนะครับ โดยในพอร์ตของเขาก็มีทั้งอสังหาริมทรัพย์ สร้างให้เช่าและก็ธุรกิจพลังงานทางเลือกทั้งตัวโซลาร์ฟาร์มแล้วก็ตัว wind farm นะครับผม โดยตัวงบการเงินนะครับรายได้ เติบโต 11% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสตัวกำไรลดลง 113% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสตัว หนี้สินลดลง 10% Q on Q ตัวสินทรัพย์ลดลง 0.8% Q on Q นะครับรายได้ไม่ค่อยดีครับทำให้ตัว PE ยังไม่มีต้องรอลุ้นพลิกฟื้น turnaround นะครับ ตัว PB Book Value ก็ถือว่าตึงๆอยู่ที่ 1.1 เท่านะครับ ราคานี่ก็ซื้อเข้าไปก็ได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ 1 เท่านิดๆนะครับ DE ratio โดดเด่นนะครับ งบกำไรสะสม แต่ก่อนดั้งเดิมน่าจะดีนะครับ อยู่ที่ 0.38 เท่า คือถ้าหนี้สินต่อทุนน้อยกว่า 1 ก็ถือว่าดีมากๆในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้น่าจะสบายบือนะครับยิวปันผลยังไม่มีมาให้เพราะว่าต้องรอพลิกฟื้น turnaround จากการลงทุนหนักนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้หุ้น Green นะครับเพื่อนๆไทยสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเชิง VI เชิง valuation นะครับผมตามการบ้านกันต่อด้วยนะครับ ก่อนลงทุนนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดไม่สนใจเป็นสาย VI ก็ไปเป็นสายเทรดเข้าออกตามกราฟกันเลยครับ โดยตัวกราฟ Time Frame Month เพราะว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมีhistogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ time frame month นะครับ เพื่อนๆที่เล่น time frame month ก็ต้องขายตั้งแต่histogram แดงแท่งแรกนะครับ แต่ก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว time frame week ภาพระยะกลางนะครับ ภาพระยะกลาง time frame week มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมีhistogram จมลงไปใต้น้ำได้1แท่งนะครับ แต่ยังไม่ปิดแท่งนะครับ วันนี้เนี่ยเป็น วันอังคารอยู่นะครับผมถ้าปิดแท่งวันศุกร์นะครับผมยังเป็น histogram แดงอยู่ก็ สายเทรด Time Frame Week ก็เตรียมขายได้เลยครับ เพราะนี่เป็นสัญญาณขาย week นี้ week แรกเลยนะครับ แต่ต้องรอให้ปิดแท่งวันศุกร์นี้ก่อนนะครับผมไปดูตัว Time Frame Day นะครับ Time Frame Day มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพย่อย Time Frame Day นะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องขายไปตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องมีของนะครับผมก็ฝากไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้อย่างเคร่งครัดเข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนๆรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ